สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้พบกับโอสานะน่ารู้อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามพี่น้องแรงงานเราหลายๆคนที่ถามเข้ามานะคะ ว่าศูนย์ CI แต่ละจังหวัดเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ และวันนี้น้องก็จะมาบอกเพิ่มเติมนะคะว่า ศูนย์แต่ละจังหวัดเนี่ยปักหลักตั้งฐานอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ ศูนย์แรกนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ชลบุรีก่อนนะคะ ชลบุรีสถานที่ตั้งก็คือ ตลาดสยามนินจานะคะ ทางหลวงชนบทหมายเลข ชบสามศูนย์สามสองนะคะ ตำบลหนองหงษ์ อำเภอพานทองนั่นเองนะคะ มาดูจังหวัดที่สองนะคะ เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่สถานที่ตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด หมู่สี่ ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ มาจังหวัดที่สาม จังหวัดระนองนะคะ สถานที่ตั้งนะคะ แปดสิบเก้าทับสองเก้าหก หมู่หนึ่ง ตำบลปากน้ำ อำเภอระนอง จังหวัดระนองนะคะ มาดูจังหวัดที่สี่นะคะ จังหวัดสมุทรปราการ สถานที่ตั้ง สามสิบสามทับสอง หมู่เก้า ซอย สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบสี่ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ดูจังหวัดที่ห้านะคะ จังหวัดสมุทรสาคร สถานที่ตั้งนะคะ บริษัทมหาชัยออโต้เพ้นท์จำกัดนะคะ เลขที่ สามสิบสองทับแปด ถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะคะ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะคะ และต้องขอโทษในคลิปที่แล้วที่ไม่ได้บอกสถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ สำหรับ ห้า จังหวัดนะคะ สถานที่ตั้งก็มีตามนี้นะทุกคน เดี๋ยวหนูจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์ในกัน เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าน้องแปะทุกอย่างไว้ที่เพิ่มเติมนะคะ ที่น้องแปะไว้นะคะ บางคนอาจจะไม่ได้กดเข้าไปดูข้างในนะคะ ดังนั้นรอบนี้น้องจะแปะไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะคะ จะปักหมุดไว้ให้เลยนะคะ อันนี้สำหรับเปิดศูนย์ CI นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้บอกไปแล้วขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมี ห้า ขั้นตอนนะคะ ที่คลิปที่แล้วที่ได้บอกไปก็มีอยู่ ห้า ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะคะ
สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวน้องจะมาบอกขั้นตอนการเตรียมเอกสารการต่อ CI การต่อวีซ่าแล้วก็การต่อวีซ่าทำงานต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างและมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนถ้าไม่อยากพลาดคลิปของน้องด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ